สบายดียามเช้าทุกคน มาพบพ้อกันในมื้อที่ว่าบรรยากาศแจ่มใสเลยทุกคนมื้อนี้ อากาศเย็นเย็นแต่ว่าบ่มีลมยามมื้อเช้า มื้อนี้มายามตุ่มทุกคน ฮอดหนองแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งหลังแรกก่อน เสียงก็เป็นสีสั่นๆมันหนาวทุกคนยามมื้อเช้า หนาวแรงอืมบ่มีฮอดฮอยกบบ่มีฮอยพอฮอย สูตรปลาเค็งเป็น อืมปลาข่อ <laughs> ปลาเค็งยังเหลือคือเก่ายังเหลือคือเก่าทุกคนปลาเค็งกับบ่ถืกก็มื้อแลงสิใส่สูตรผักแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปตะเว็นกำลังขึ้นหลังแรกยังเหลือปลาเค็งคือเก่านี่ตกออกแล้วบ่ตกออกแล้วตอนล่างยังบ่ตายพี่น้องปลาเค็งยามนี้น่ะตะเว็นกำลังขึ้นคือจั่งซี้นะมันตอบใส่กับเขานะแสงก็คือสีคำสีก็คือคำออกสีเหลืองๆมาเบิ่งหลังที่สองหลังแรกเงียบหลังแรกมีโอกาสถืกกว่าก็ยังเงียบบัดนี้มาเบิ่งหลังที่สองบ่มีฮอยคือเก่าปลาก็ยังลอยคือเก่า ปลายังสองโต กบบ่มีพอโต <laughs> สูตร <laughs> สูตรปลาเข็งเป็น คือเก่าพี่น้อง ปลาเขาบ่ กบฮอดบ่เข้าซ้ำ หรือว่าเราเฮ็ดผิดสูตรบ่ ใส่สูตรใหม่ไปเรื่อยๆ มิดอิ่มซิม <laughs> ปลาเข็งก็ยังคือเก่า อีแม่อยากเกี่ยวข้าว อีพ่อบ่อยากเกี่ยว จัก จักสิได้เกี่ยวหรือบ่มื้อนี้ <laughs> ลุ้นเบิ่งสามหลังสุดท้ายอยู่หนอง พี่น้องอยู่ทางอุบลน่าจะ หนาวคือกันแหละ เพราะว่ามันติดกัน กับบ้านเรา บ้านเราหนาวทางพู้นก็หนาว <laughs> เสียงจนสั่นพี่น้อง มื้อนี้อากาศมันหนาวแรง ตื่นเสียงเขาเจ้าไอ เสียงกบโดดลงน้ำ กบหลายเด้อหนอง <laughs> ปลาเข็งนี่บ่ไปปิ้ง สองโต บ่ได้พี่น้องสูตรนี้ บ่ผ่าน อ้าวปล่อยลงหนองเลย หลังนี้เป็นอะไร แต่หมดงามแดงบัดนี้เฮ็ดห้างใส่ เงียบคือกันพี่น้อง แต่หลังเงียบๆ <laughs> สงสัยสิบ่ได้พอโต อ้าว คือเก่า ยังเหลือปลาเข็งคือเก่า มันแม่นแนวบ่เอาปลาเข็งเป็นใส่นี่ หลังนี้แห้ง ปลาเข็งตายเบิดขนาดนี้ยังบ่ตายเสย กบยังบ่เข้า ปลาค่อน้อยตาย ปลาเข็งบ่ตายตัวหนึ่ง หลังสุดท้ายท้ายสุด <laughs> เหลือปลาเข็งสองตัวคือเก่า เป็นไดพี่น้อง <laughs> สูตร สูตรปลาเค็งเป็น สูตรใส่ปลาเค็งตัวเป็นๆนี่ บ่ได้จักโตพี่น้องกบ ตุ่มหาลัง เดี๋ยวมื้อแลงสิลอง สูตรผักปลาเค็งใส่ ผักใส่มุนๆใส่ แล้วก็ลองใส่บอนเดียวกันลองเบิ่งเนาะ คันมันถูกก็แสดงว่า สูตรปลาเค็งเป็นนี่ บ่ได้ผล อืม หางนกน้อย มีไข่เลยพี่น้อง สองหน่วย สี่ มีไข่สี่หน่วย แม่บ่อยู่ฟักไข่ซ้ำ นกจิบเฟือง ข้างนี้ก็มี ข้างหนึ่ง เฮ็ดรังสูงคือจั่งซี้ หมาบ่กัด แบบหมาบ่กินลูกมัน ไปหยังนี่ ท้องเบ่งแล้วยังบ่ออกลูกจักเทื่ออยู่ อยู่นี่ก็มีอีกรังนกกระจิบ เฮ็ดใส่นำกอหัวสิไค โอ้ บ่ได้พอโตมื้อนี้ ได้แต่ตุ้มเป่าเมือ <laughs> สูตรปลาเค็งเป็น <laughs> ได้แต่ตุ้มเป่าเมือ เดี๋ยวมื้อแลงแก้มือใหม่ทุกคน เดี๋ยวสิพักปลาใส่แล้วก็สิเอาพวกปลาซิวใส่นำ คือสูตรคือเราเคยใส่หั้นแหละ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนทุกคน พ้อกันมื้อแลง <laughs> มื้อแลงสิใส่สูตรแบบเคยใส่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคน